ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย ในมงคลสูตร บทว่าสิบปัญจะเอตัมมังคารมุตตมัง ซึ่งแปลถอดความว่าความเป็นผู้มีศิลปะ เป็นมงคลยิ่งนัก ถามว่าเกิดจากอะไร คนเรามองไม่เหมือนกัน มีความคิดมีวิสัยทัศน์มีหลักการมีการทำงานไม่เหมือนกัน บริบทของชีวิตแตกต่างกัน จะเห็นได้จาก ไม่ว่าจะเป็นการมองของบุคคลที่ทำงาน สถานที่ที่หนึ่งริมถนน บางคนก็อาจมีที่แล้วก็เก็บเอาไว้ บางคนมีที่แล้วก็มาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง บางคนก็เอามาทำเกี่ยวกับเรื่องสวนผัก บางคนก็เอามาทำเกี่ยวกับเรื่องของร้านค้า เปิดปลูกตึกรามบ้านช่อง อยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลดังกล่าวแล้ว น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนากับวัดหัวกวางซันไทซื่อ หัวกวางซันนั้นอยู่ที่ประเทศจีน อยู่ประเทศจีน ไปไต้หวันคาใดก็จะมีความรู้สึกโอ้โห มันเป็นความอลังการเป็นที่สุดเลย เขาทำได้ยังไง อยู่บนยอดเขา ฝึกคนฝึกเด็ก ใครที่จะเป็นผู้นำต้องไปฝึกที่นี่ ถามว่าฝึกจากอะไร ฝึกจากเด็ก พอตื่นมาปุ๊บ ให้รักบุคคลอื่นก่อนเลย ไม่ทำตัวให้มีปัญหา เก็บที่นอน เก็บหมอน เก็บผ้าห่มพับให้เรียบร้อย เข้ามุมพับกลางเรียบร้อย แล้วก็เอาไว้ใต้เตียง เก็บไว้ใต้เตียงมีกระดานปิดมิดชิดเรียบร้อย หลังจากนั้นก็แปรงฟันอาบน้ำดูแลตัวเองตั้งแต่เล็กเป็นต้นมา ให้ดูแลตัวเอง ไม่เป็นภาระของครู ไม่เป็นภาระของพี่เลี้ยง ดำรงดูแล เสื้อผ้าหน้าผมของตัวเองให้เรียบร้อยเล็บมือเล็บเท้าจัดเรียบร้อยของต่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดเป็นระเบียบและตัวเองต้องเป็นผู้มีสุภาพความสุภาพนิ่มนวลไปด้วย นั้นนั้นนอกนั้นก็มีความตั้งใจมั่นใจอย่างลึกซึ้ง ในการนี้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไปทานข้าว ทานข้าวก็ต้องนึกถึงว่าเอ๊ะเราทานได้แค่ไหน อย่าตักเกินนั้น อย่าตักให้มากกว่านั้นตักครั้งเดียว มีน้ำซุปถ้วยหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยก็ เอาน้ำซุปเทใส่จานข้าวแล้วก็ดื่มไปทีเดียวไม่มีเศษขยะ ไม่มีของทิ้งหมดทุกอย่างเรียบร้อย จะทำอะไรก็นึกถึงคนอื่น ว่าเขาเดือดร้อนหรือเปล่า จะทำอะไรก็ทำอะไรให้ดีที่สุด ที่เท่าที่จะดีได้เป็นที่มาของทันโตเศรษโถมนุษเสสุ คนฝึกตนชนะคนทั้งปวง วันนี้วัดหัวกวางสัน หวันซื่อ ที่คูบอน ซึ่ง ล้อมาจากวัดหัวกวางซันประเทศจีน ได้ทำการเปิดวัดให้สาธุชนเข้าไปเที่ยว ดูความอลังการดูความเรียบร้อยดูวิถีคิดดูวิสัยทัศน์ดูการฝึกตน น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาหากว่าเราฝึกคนทุกคนให้เป็นดังนี้ ฝึกให้เป็นผู้นำ ในการดูแลตัวเองก่อนและก็ดูแลผู้อื่น ฝึกให้มีความคิดในการที่ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเอง และไม่สร้างปัญหากับคนอื่น ฝึกให้มีความพร้อม ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความพร้อมเป็นที่น่าอนุโมทนาเหมือนพระสงฆ์ในพระศาสนาฝึกให้มีความพร้อม ฝึกให้มีการดูแลอายตนะธาตุขันธ์รู้ลมหายใจเข้าออก และเป็นผลของความผาสุกดังกล่าวต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับความเจริญรุ่งเรืองในการฝังรากในการฝึกฝนตนทันโตเศรษโถมนุสเสสุคนฝึกตนชนะคนทั้งปวงวัดหัวกวางสันหวันซื่อดังกล่าวสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ปรารถนาขอสิ่งที่ต้องการจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ